ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหาไอเทมเนาะที่เป็นสีดำนะคะ วันนี้หยิบมาเป็นไอเทมชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นสีดำด้วยจาก Gucci นะคะ 2 รุ่นมารีวิวให้ดูกันค่ะ ซึ่ง 2 รุ่นที่เราหยิบมาวันนี้นะ จะเป็นอันนี้นะคะเป็น Cosmetic Bag แล้วก็อันนี้จะเป็น Key Holder นะคะ เดี๋ยวเปิดดู Key Holder ให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้อย่างที่บอกทั้ง 2 ใบเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสีดำนะคะ ซึ่งเป็นลายเดียวกันเลยเป็น Gucci Gucci นะคะ เป็นสีดำหนังทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ อันนี้มันจะเป็นลายหนังปั๊มแบบนี้นะคะทั้งใบนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยเปิดมามันจะเป็นหนังเรียบๆ แล้วก็น้องใบนี้เป็น Key Holder นะคะ เป็นตัวเกี่ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งตัว Key Holder เนี่ยนะคะสามารถใส่ได้ มันมีตัวเกี่ยวเนี่ย6ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งไอตัวส่วนกลางๆเนี่ยมันจะเป็น detail ที่แปลกตานิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งด้านหลังไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะมีช่องเล็กๆตรงนี้มาให้1ช่อง ซึ่งมันใส่การ์ดไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะดีไซน์มาทำไม แต่ว่าอันนี้ก็ค้นพบว่าเขาสามารถใส่แบงค์ได้นะคะ เดี๋ยวตาลองใส่ให้ดู ถ้าสมมติว่าใครจะใส่แบบนี้ มันก็จะได้มันก็ได้แหละนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องพับแบบนี้นะคะ ซึ่งตาแนะนำว่าถ้าหากว่าใครจะพกใบนี้ใบเดียวนะคะ ก็ให้พับแบงค์สัก2ทบแล้วค่อยใส่ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพับ2ทบเนี่ยมันจะพอดีเดะเลยนะคะ ก็คิดว่าหรือว่าเขาดีไซน์มาให้ใส่แบงก์ก็ไม่รู้นะคะ มันมีช่องเนี่ย1ช่องนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นช่องเป็น key holder นะคะ 6 ตัวด้วยกันนะคะ ชิ้นนี้หลักพันนะคะ หายากมากๆ ไม่ค่อยเจอเลยนะคะ ไม่เจอเลยแหละนะคะ แล้วก็สภาพอะไรยังสวยอยู่นะคะ ตัวอะไหล่เนี่ย อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเป็นอะไหล่ light gold นะคะ เป็นสีทองแบบอ่อนๆเบาๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่า อะไหล่ซีดไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เขาแบบทำมาแบบให้ทองเบาๆนะคะ เพราะว่าด้านนอกก็เป็นทองเบาๆเหมือนกันนะคะ เกือบเงินเลยนะคะ อันนี้ใครอยากได้ Key Holder สามารถแคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้นะคะ ที่ Line @whitebrandname เนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะที่เราหยิบมารีวิววันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Cosmetic Bag นะคะ เป็นทรงครึ่งวงกลมนะคะ หรือจะเรียกว่า Half Moon ก็ได้นะคะ เป็นไซส์ที่น่ารักมากเลย เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบกันดูเนาะว่าอยากจะใส่อะไรบ้าง อันนี้ใส่ cushion ได้ ลิปสติกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระจกเล็กๆได้นะคะ หรือว่าจริงๆสามารถใส่โทรศัพท์ที่เป็น Pro Max แบบนี้ได้เลย เดี๋ยวตาลองใส่ให้ดู รุ่นนี้เขาจะ หน้าตาน้องจะคล้ายๆกับรุ่น Cosmetic Bag ของ Louis Vuitton เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ด้านข้างนะคะ เขาจะไม่มีห่วงอะไร เรียบๆนะคะ ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ตัวซิปจะมีมาให้1ตัวด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังทั้งใบสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นลาย Gucci Gucci มาแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะมี detail เป็นโบนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ ตัวอะไหล่เนี่ยมันจะเป็นอะไหล่สัญลักษณ์ interlocking นะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิดซิปมาแล้วเนาะ ซิปก็รูดลื่นดีปกตินะคะ แล้วก็อะไหล่ของรุ่นนี้นะคะ จะให้มาเป็น light gold นะคะ ก็คืออะไหล่สีทองแบบอ่อนๆนะคะ ลองใส่ iPhone Pro Max ให้ดู นี่ ใส่ได้ปิดได้นะคะ เป็นรุ่นที่ก็ค่อนข้างขนาดดีเลยนะคะ จะเอาไปถือเป็นคลัชก็ได้นะคะ แล้วก็สีดำเข้าง่ายกับทุกลุคด้วย ถือเป็นคลัชใส่โทรศัพท์ หรือว่าจะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กก็ได้ หรือว่าใครจะซื้อคู่กันแบบนี้ไปก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็สามารถเอา Key Holder เนี่ยมาใส่ในใบ Cosmetic Bag รุ่นนี้ได้นะคะ แบบนี้น่าใช้งานมากๆ ชิ้นนี้ก็หลักพันเท่านั้นค่ะ ราคามือสองคือประหยัดจากช็อปเยอะมากๆเลย ซึ่งในช็อปไทยจำว่ามันไม่มีอันนี้แล้วนะคะ ไปค้นข้อมูลมา มีเจอแต่ว่าเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่มีราคาโชว์แล้วด้วยนะคะ ก็ราคาออกช็อปอะคิดว่าเป็นหมื่นอยู่แล้วแหละแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะที่มันเป็นรุ่นแบบหนังทั้งใบแบบนี้แล้วด้วยนะคะ อันนี้หนังขอบมุมอะไรก็ยังสวยอยู่นะ แบบนี้นะคะ เป็นทรงสวยมากๆนะคะ ก็สำหรับ 2 รุ่นนี้ใครอยากได้ใบไหนสามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @BrandName เนาะหรือถ้าหากว่าใครอยากจะช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าสินค้าแบรนด์เนมอื่นๆนะคะ มีให้ช้อปปิ้งอีกเพียบเลยหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ อยู่ใน VIP Group นะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้ที่ top comment นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ ก่อนเข้ากลุ่มนะคะ อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ก็ให้ตอบว่า YouTube นะคะ หรือใครขี้เกียจพิมพ์ ก็พิมพ์ว่า YT ก็ได้ค่ะ แล้วก็รอแอดมินอนุมัติเข้ากลุ่มนะคะ หรือถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าใช้จนเบื่อแล้ว อยากจะส่งต่ออยากเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะคะนำมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ